มาเด้อพี่น้อง บ่าวภูไท พามากินลาบปลาอยู่ ชัยภูมิ ลาบปลา ว้ายอยู่ชัยภูมิพี่แหล้ว สูตรชัยภูมิเบิ่งแหน่ลาบปลา ลาบปลาดุกมื้อนี้ลาบปลาดุก
ถ้าปลาดุกซื้อน่ะมันบ่คุ้มกิน มันเนื้อมันสิแข็ง
โอ้ต้องพี่ลาบในนี่เนาะ
อืม
ลาบปลาดุก เด็ดลาบปลาดุก สูตร สูตรเลยแหมชัยภูมิ
สูตรชัยภูมิ
สูตรชัยภูมิเลยนี่ ได้พี่เหลือได้เครื่องปรุงมาคิดข้าวไหม้
มาพริกข้าวคั่ว
ซื้อมาคิด ซื้อข้าวไหม้
ใส่พริกใส่ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว ภาษาผู้ไทยข้าวไหม้ ข้าวไหม้ ตรงๆเลย
ข้าวไหม้
ข้าวคั่ว มันใหม่เด้
โอ้ข้าวไหม้
ข้าวไหม้
อืม
ก็ข้าวคั่วนี่นะ
เราต้องรอให้มันเย็นก่อน
อืม
เพราะว่าเราใส่น้ำอุ่น
ใส่น้ำอุ่น
ใส่น้ำร้อนน้ำร้อนเลยล่ะ
ใส่น้ำอุ่น น้ำร้อนแล้วแล้วก็
มาลวก
อันนี้ปลาสุกแล้วเนี่ย ปลาดุกสุกแล้วก็มาสับ สับแล้วก็ใส่น้ำอุ่น แล้วก็มาปรุงใส่หมากพริก ถ้ามันเย็นจักคราว
ใส่เผ็ด <laughs> เผ็ดก็ใส่เยอะๆ
ผู้ใดมักเผ็ดก็ ใส่เผ็ด ใส่พริกหลาย ใส่บักเขือพร้อมบ่
เอามาโรยหน้า
โอ้ อันนี้ผักหยังครับ
สาระแหน่
สะระแหน่ เอาเอาเอาของของเจ้าของตัว
อ้าววันนี้สาระแหน่
โอ้ย
ผักอีออมกับผักอีออม
ผักอีออม
เออผักอีออม
นี่นะครับผักอีออม
แถวบ้านเรียกอะไรนะคะ
ผักเถิม <laughs> ดึงหนักกว่าเขา
วันนั้นแม่บอก ไปเก็บผักเถิมให้แม่หน่อยเอ้าอีหยังเนาะผักเถิม
ผักเถิม ผักเถิมนี่นะ ภาคกลางก็สะระแหน่ ใส่สูตรการปรุงใส่ข้าวคั่วแล้วครับ
นั่นละ
ใส่ผักลงไป
ก็ น้ำปลาเรา
อืม
กินแต่แดกกันไหม
กินครับ
ใส่แต่แดกนิดนึง
ใส่น้ำปลา
อ่าชูรส ขาดไม่ได้คือ
ขาดบ่ได้นะครับ
ขาดไม่ได้คือนี่
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
หนึ่งช้อนหนึ่ง
หนึ่งช้อน
เต็มเต็ม
ใส่ปลาแดกนะครับ จักหน่อย
ชิมก่อน ถ้าไม่พอก็ใส่อีก เอาลืมมะนาวตัว
ใส่บักนาวพร้อมบ่ครับ
ใช่ ขาดไม่ได้คือมะนาวนี่แหละ
อืม ถ้ามีบักกอกใส่บักกอกได้บ่
ได้
คือสิคักกว่า
เออ อันนี้ประกอบก็ใส่ประกอบ
อืม
ใส่น้ำมะขามแต่ว่าถ้าเป็นลาบนี่น้ำมะขามนี่มันสิบ่
อืม
มันสิบ่ออกส้ม
อืม
มัน
เอาต้มปลายังไม่ตักไปบ่
มันสิบ่รู้สึกว่า มันส้ม
ยัง
มีลาบปลานี่แหละต้องใส่
อืม
บักนาว
ใส่บักนาว
จ้ะ แต่ใส่บักขามนี่มันเฮ็ดจังไดมันก็บ่ส้มนะ
โอ้
คือเขาอยากให้มันออกมาปิดๆหน่อยนึง
ลาบปลาดุกสูตรชัยภูมิเด้อครับเด้อนี่
นี่บทต้มปลา
อืม
เอาชิมได้ชิมได้เลย
อ่า ชิมได้ครับ เป็นอันเสร็จ
เอาช้อนมา อาซีม เอาพริกลงอีก
ชิมชิม
จางเค็มมาก็เพิ่มรสชาติไป
เออในการในการในการ
เพราะอะไร
ตามด้วย สะระแหน่ โรยหน้า เป็นอันเสร็จ
เสิร์ฟได้
เมนู เมนูนี้ขึ้นโต๊ะเสิร์ฟได้ครับ อ๋อ
มีซุปวะนะ
สุกลาบปลาสุกแล้ว
เมียละป่ามันต้องซุปเนาะ
ลองดู
จังแล้วกินไม่ได้แล้วกูถึงจะกินเนื้อแต่กูปลาไม่กินเพราะว่ามันปลาไอ้ปรสิตหลายหลายกว่าทุกอย่าง
ลองดู ลาบปลาดุก
โอ้มาแล้วครับผมลาบปลาดุกครับ ลาบปลาดุกเด้อลาบปลาดุก ลาบปลาดุกพี่
โอ้โห
พักกระเดาพักกระเดา เอามา โอ้ยสดๆเลย เออ หูเขาเขา หูเขา มียังบ้างไหม ตายเลย
โอ้
มารู้มาดูทางพวกผมเริ่ม ตัวยาวอ่ะ เออเอา นั่งเหงา ลายโต รู้ไหมวะ
เดี๋ยวยังแบ่งเอา
เออเอาอย่างนั้น ปวดเลยนะ เนี่ยไม่ได้ย่างเลยกินเยอะวะ โอ้ยเหมือนมันใช่ไหม
จวด
ไม่กินแล้ว มากินยอดมันมาคือตัว ว่าไปแล้ว มาออกมาเลย ว่าใส่รถไปเลย เดี๋ยวพี่เห็น เออแม่ ป่าหน้าเลย ทำยิงผ้าเนี่ยแซ่บเลย
ขนาดลาบแจ็คโตแหม่สามโต
เหรอ
ปลา
ตัวไหนเอามา
สี่ดิ มีเหรอ
ขึ้นอยู่เลย
ข้าวตัวหนึ่ง
สามสี่ห้าตัวแล้ว
อืม ง่าย
แบ่ง
เออ
ผมก็รู้ชื่อ
เอาวัดก็ไอ้น้ำที่เรา
มีแต่อยู่ทางนี้
เก็บเลยไหมเก็บเลยไหม
เขากระทั่งว่าไอ้สองที่ละ
เก็บเลยไหม ไม่จะได้เก็บตรงนี้
จอง
บ้าคนละเส้นนะ
แล้วเส้นในลพบุรีผม
เออว่าลบบุรีเว้ยเออ
เอาหนู
ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจครับขอบพระคุณผลงานเพลงแนะนำขึ้นมานำกันแล้วกันครับ
การ รับบารับบา
แล้วมึงมีเคยเนี่ยไป อยู่บ่บัว วันวันใด อือทำไม เหมือนนั้นมั้งนะเหมือนเยียบไอ้บัตรประชาชนเธอสมัยก่อน หมอสมคุยมันเอามาเยียบเออเขาเล่งเป็นแถว แล้วก็ยางเยียบเยียบเยียบนะ
รักสบายดี
บอกผมเยียบผมเยียบ